สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน รู้ไหมครับว่าประเทศไทยในปี 2025 กำลังซ่อนโอกาสทองที่ยิ่งใหญ่ แต่พร้อมกันนั้นก็มีความท้าทายเรื่องช่องว่างทักษะที่เราต้องรู้ วันนี้ The Insight X จะพาคุณไปเจาะลึก 8 ทักษะสุดร้อนแรง ที่ตลาดแรงงานไทยต้องการมากที่สุดในปีหน้า ไม่ใช่แค่เรื่องเทคโนโลยีเท่านั้นนะครับ แต่ยังรวมถึงทักษะที่คุณอาจคาดไม่ถึงด้วย ถ้าคุณอยากก้าวนำและเตรียมพร้อมสำหรับอนาคต ห้ามพลาดเด็ดขาดครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ The Insight X ที่นี่เราจะพาคุณเจาะลึกเทคโนโลยี เทรนด์ธุรกิจ กรณีศึกษา และเรื่องราวที่จะช่วยให้คุณมองเห็นโอกาสก่อนใคร และสำหรับใครที่ชื่นชอบเนื้อหาของเรา อยากสนับสนุนพวกเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และติดตามเราด้วยการกด Subscribe ช่อง The Insight X ไว้ด้วยนะครับ วันนี้ The Insight X จะพาคุณไปสำรวจอนาคตของตลาดแรงงานไทยในปี 2025 จากรายงานที่น่าสนใจเกี่ยวกับ 8 ทักษะที่เป็นที่ต้องการสูงสุดครับ อย่างที่เราทราบกันดีนะครับว่าผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศหรือ GDP ของไทย คาดว่าจะเติบโต 3.5%ในปี 2025 โดยมีแรงผลักดันหลักมาจากการขยายตัวของภาคการท่องเที่ยวและเทคโนโลยี แต่น่าสนใจที่ CEO ในภาคเทคโนโลยีถึง 58%ยังรู้สึกว่าพนักงานของพวกเขายังขาดทักษะในการนำ AI มาปรับใช้และดำเนินการในภารกิจประจำวัน ซึ่งเป็นอุปสรรคสำคัญในการบรรลุเป้าหมายทั้งในและนอกภาคเทคโนโลยี วัฒนธรรมการทำงานในไทยนั้นมีลักษณะที่น่าสนใจ 3 ประการครับ คือเน้นชุมชนหรือ community oriented ที่ส่งเสริมการทำงานร่วมกัน และการสนับสนุนซึ่งกันและกัน มุ่งเน้นคุณภาพหรือ focus on quality ที่กระตุ้นให้พนักงานส่งมอบผลงานที่ดีที่สุด และให้ความสำคัญกับวัฒนธรรม หรือ emphasis on culture ที่เคารพและส่งเสริมความเชื่อทางวัฒนธรรมที่เป็นเอกลักษณ์ของไทย แล้วทักษะอะไรล่ะครับที่เป็นที่ต้องการอย่างมากในปี 2025 มาดูกันครับ 1. ทักษะความเชี่ยวชาญหลายภาษา หรือ Multilingual Expertise Skills ลองคิดดูนะครับว่า Radisson Group ประกาศจะเปิดโรงแรมใหม่ให้ไทยถึง 100 แห่งในปี 2025 และคาดว่าจะมีนักท่องเที่ยวถึง 39 ล้านคนในปีนี้ นั่นหมายถึงโอกาสมหาศาลสำหรับผู้เชี่ยวชาญด้านภาษา โดยเฉพาะภาษาจีน อินเดีย มาเลเซีย เกาหลีใต้ และรัสเซีย เพราะนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้ส่วนใหญ่ไม่คุ้นเคยกับภาษาไทยเลยครับ 2. ทักษะการเป็นพี่เลี้ยงด้าน AI หรือ AI Mentorship Skills รัฐบาลไทยได้ออกแผนยุทธศาสตร์และแผนปฏิบัติการว่าด้วย AI แห่งชาติ 2022 ถึง 2027 ที่มีเป้าหมาย 4 ประการหลัก แต่ด้วยความก้าวหน้าของโมเดลภาษาขนาดใหญ่หรือ LLMs ที่ฉลาดขึ้นทุกวันทำให้เรายังขาดผู้เชี่ยวชาญที่จะมาเป็นพี่เลี้ยง และผู้ให้ความรู้ด้าน AI ครับ 3. ทักษะการให้คำปรึกษาด้านการผลิต หรือ Manufacturing Consultation Skills แม้ภาคการผลิตของตุรกีจะเติบโตอย่างรวดเร็ว แต่ไทยยังต้องการแรงงานที่มีทักษะเพื่อปรับปรุงกระบวนการในอุตสาหกรรมยานยนต์ รัฐบาลได้แนะนำโครงการ Digital Wallet Scheme เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ แต่การมีผู้เชี่ยวชาญให้คำปรึกษาด้านการผลิตจะช่วยเติมเต็มช่องว่างนี้ได้มาก 4. ทักษะ Cloud Computing หรือ Cloud Computing Skills Google ลงทุน 1,000 ล้าน US ดอลลาร์เพื่อสร้างระบบนิเวศ Cloud Computing ในไทย และคาดว่าจะสร้างงาน 14,000 ตำแหน่งต่อปี รัฐบาลไทยก็จัดสรรเงิน 1,000 ล้าน US ดอลลาร์สำหรับนโยบาย Cloud First ด้วยเช่นกัน แต่ช่องว่างทักษะอยู่ที่การขาดผู้เชี่ยวชาญในแนวคิดขั้นสูง เช่น สถาปัตยกรรมคลาวด์ DevOps ความปลอดภัยทางไซเบอร์ และการรวม AI เข้ากับสภาพแวดล้อมคลาวด์ 5. ทักษะดิจิทัล หรือ Digital Skills ไทยประสบปัญหาขาดแคลนแรงงานมีทักษะในภาคดิจิทัลอย่างมาก โดยมีเพียง 1%ของประชากรเท่านั้นที่มีทักษะดิจิทัลขั้นสูง สภาดิจิทัลประเทศไทยตั้งเป้าเพิ่มความเชี่ยวชาญด้านดิจิทัลจาก 28%เป็น 70%ภายในปี 2025 และรัฐบาลมีแผนสร้างงาน 176,606 ตำแหน่งในภาคส่วนสำคัญ เช่น เซมิคอนดักเตอร์ AI และยานยนต์ไฟฟ้า 6. ทักษะการพัฒนาซอฟต์แวร์หรือ Software Development Skills ในอีก 5 ปีข้างหน้า คาดว่าจะมีการสร้างงานด้านเทคโนโลยีถึง 280,000 ตำแหน่ง อย่างไรก็ตาม เราเผชิญกับความท้าทายกับประชากรสูงอายุและขาดทักษะที่ทันสมัย เช่น React Vue.js หรือ Angular ซึ่งเป็นที่ต้องการสูงมาก 7. ทักษะการตลาดโซเชียลมีเดียหรือ Social Media Marketing Skills โซเชียลมีเดียเป็นสนามที่ดุเดือด โดยเฉพาะในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว แต่ผู้จัดการโซเชียลมีเดียหลายคนยังไม่สามารถโปรโมทอุตสาหกรรมอื่นๆ เช่นเทคโนโลยี AI หรือการวิจัยตลาดได้ DEPA 2024 และ Digital Skill Roadmap จึงเป็นความพยายามที่จะแก้ช่องว่างนี้ 8. ทักษะด้านสุขภาพหรือ Healthcare Skill คาดว่า 20%ของประชากรไทยจะมีอายุเกิน 25 ปีภายในปี 2036 ซึ่งจะนำไปสู่วิกฤตด้านสุขภาพและการขาดแคลนบุคลากรทางการแพทย์ บุคลากรทางการแพทย์ยังจำเป็นต้องพัฒนาทักษะ เพื่อให้สามารถใช้ประโยชน์จากอุปกรณ์สวมใส่ การให้คำปรึกษาเสมือนจริง และการทดสอบในสถานที่ได้อีกด้วย แล้วเราจะพัฒนาทักษะเหล่านี้ได้อย่างไร แหล่งข้อมูลแนะนำให้เข้ารับการอบรมเฉพาะทางจากสถาบันต่างๆ เช่น DISDA 2024 หรือ Digital Skill Development Academy ที่ช่วยพัฒนาทักษะดิจิทัล OVEC ที่เน้นการฝึกอบรมสายวิชาชีพและภาวะผู้นำ และ Thailand Professional Qualification Institute หรือ TQPI ที่มอบการรับรองมาตรฐานอาชีพ บทเรียนและข้อคิดที่ได้รับจากรายงานนี้นะครับ 1. เศรษฐกิจไทยกำลังเติบโต แต่ช่องว่างทักษะเป็นอุปสรรคสำคัญ แม้ภาคการท่องเที่ยวและเทคโนโลยีจะสดใส แต่การขาดทักษะที่จำเป็นกำลังฉุดรั้งการเติบโต 2. ทักษะที่ต้องการมีความหลากหลาย ไม่ได้จำกัดแค่เทคโนโลยีเท่านั้นนะครับ แต่ยังรวมถึงภาษา การผลิต การตลาด และแม้กระทั่งการดูแลสุขภาพ 3. เน้นทักษะขั้นสูงและทันสมัย การมีแค่ทักษะพื้นฐานอาจไม่เพียงพอ ตลาดต้องการผู้เชี่ยวชาญในระดับที่ลึกซึ้งและทันต่อการเปลี่ยนแปลง 4. ภาครัฐและเอกชนต่างลงทุนและสร้างโอกาส มีการลงทุนมหาศาลทั้งจากภาครัฐและบริษัทเอกชน ซึ่งเป็นการเปิดประตูสู่ตำแหน่งงานใหม่ๆ 5. การเรียนรู้อย่างต่อเนื่องและการปรับตัวเป็นสิ่งสำคัญทั้งสำหรับบุคคลและองค์กร การพัฒนาทักษะอยู่เสมอคือหัวใจสำคัญในการอยู่รอดและเติบโต และ 6. ช่องว่างทักษะหลักที่ต้องเร่งแก้ไขได้แก่ การผลิตยานยนต์ AI Cloud Computing การวิจัย AI และความเชี่ยวชาญหลายภาษานั่นเองครับ นี่คือภาพรวมของทักษะที่สำคัญและจำเป็นในตลาดแรงงานไทยสำหรับปี 2025 ครับ หวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์ในการวางแผนเส้นทางอาชีพและการพัฒนาตัวเองของทุกท่านนะครับ สำหรับวันนี้ The Insight X ต้องขอลาไปก่อนนะครับ หวังว่าข้อมูลเกี่ยวกับทักษะที่ตลาดต้องการในปี 2025 จะเป็นประโยชน์กับทุกคนไม่มากก็น้อยนะครับ และถ้าคุณชอบเนื้อหาดีๆ แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และติดตามเราด้วยการกด Subscribe ช่อง The Insight X ไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่เราจะได้นำข้อมูลเชิงลึกมาฝากคุณอีกในโอกาสต่อไป ขอบคุณและสวัสดีครับ
Insight X, Technology Business, your next step.